ทำไมเราถึงแต่งงานแล้วอะในเมื่อเรายังรักกับพงอยู่นี่ ความจริงมันเป็นยังไงกันแน่
คุณโบ หายดีแล้วเหรอคะ
เรารู้จักกันเหรอคะ คุณใบตอง เรารู้จักกันที่ไร่เหรอคะ ฉันจำไร่นั้นไม่ได้เลยอะ ขอโทษจริงๆนะคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ ฉันจำได้ว่า ฉันจะไปเรียนต่อเมืองนอก แล้วฉันก็มีแฟนแล้ว แต่ว่า มันเหมือนมีเรื่องต่อมาอีก มีหลายคนที่ฉันจำไม่ได้ แต่ว่าเขา รู้จักฉัน
คุณหมายถึง คุณทศใช่ไหมคะ
คุณรู้จัก คุณทศด้วยเหรอคะ
<laughs> ค่ะ รู้จักดีเลยล่ะค่ะ
งั้น คุณช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่าเขาเป็นสามีฉันจริงๆหรือเปล่า ทำไมฉันถึงจำได้แต่ ภาพที่เขาทำร้ายฉัน ครอบครัวฉันโกหกฉันหรือเปล่าคะ
ครอบครัวคุณไม่ได้โกหกคุณหรอกค่ะ คุณกับคุณทศ แต่งงานกันแล้วจริงๆค่ะ เพียงแต่ว่างานแต่งงานครั้งนี้เนี่ย มันมีบางอย่างไม่ถูกต้องนะคะ
อะไรคะ
BUGABOOINTER